This Easy English words lesson 50 rice with stir f r i e d h o l l y b e s e tarts without very famous in Thailand ก็คือประเภทของข้าวผัดกะเพรานะคะที่นิยมมากในเมืองไทยค่ะเริ่มที่ข้าวกะเพราไก่สับนะคะเป็นเมนูที่สิ้นคิดแต่ว่าอร่อยค่ะมันก็คือ rice with stir f r d h o l y b a s l with minced chicken rice with stir f r i e d h o l y b a s l with minced chicken s ซ r fried จำได้ไหมคะแปลว่าผัด h o l y b a s i l ์ซนะ์คือกระเพราค่ะ m i n c e ก็คือบดเลือสับนะคะมิ้ c ชิคเ e งก็คือไก่สับค่ะต่อไปนะคะข้าวกระเพราไก่ชิ้นนะคะมันก็คือ r i g h t w ิสเซอร r เซอร์ฟรายฮอลลิเ h อ c ์ซ์วิทชิค e with stir f r y ซอร์ l ซอร์ฟรายฮ h ลลิเบคก็คือฝรั่งเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าโอเคมันเป็นไก่แต่คงไมไ่ได้มาทั้งตัวหรือว่ามาทั้งทั้งก้อนนะคะคงเป็นไก่หั่นอยู่แล้วต่อไปนะคะก็คือ ข้าวกะเพราหมูสับค่ะมันคือ r o y ยวิสต mm ์ส hmm. ต right ูฟฟ right ี่โฮลิเบอร์รี่วิธมินช์พอร์ t ร้อย i ิสต์สตูฟ i ี่โฮลิเบอร์วิธมินช์พอร์เหมค่ะาษาสโลคือผัดนะคะ h o ลิเบ s i l คือกระเพรานะคะแต่ถ้าสว e e เบ a s i l เนี่ยคือโหระพาค่ะ m i n c ช์พอร์ก็คือหมูสับหรือหมูบดค่ะต่อไปเป็นข้าวกระเพราหมูชิ้นนะคะมันคือ r o y ยวิส right ต์สตูฟฟี่โฮลิเบอร์รี่วิธพอร ร i ยวิสต์สเตอร์ฟล์ฮอลลเบ with pork ต่อไปเป็นข้าวกวาระเพราเนื้อสับค่ะมันคือ Ri c e ิ i s ์สเตอร์ e ฟล with minced beef r i c e ิ i s ์ส with m i n c e beef อีกอันก็คือข้าวกระเพราเนชิ้นนะคะมันคือ rice w i s ์ t เต r ร์ไฟล์ฮ basil with beef rice w i s ์ t เต r ร์ไฟล์ฮ basil with beef ต่อไปค่ะคือข้าวกวาระเพรากุ้งค่ะ มันคือไ r i c e ว i s ต e r f i ยไฟฮอลล e เบอร์ซี่ h ิธชริมป์ไบ i ซ์ s ิส t ์ส t r ยไฟฮอ e ล่วกุ้งนะคะจะออกเสียงยากหน่อยมันคือ shrimp คือ shrimp ไม่ใช่ชิมนะคะคือ s h r i m p ค่ะเป็นเมนูที่ครูชอบที่สุดเลยค่ะคือข้าวกะเพราปลาหมึกนะคะมันก็คือไ r i ซ์ว i s ต s สุ่ยไ t h อลล e เ e อร i ซ i ่วิธสคว with s ซ์ว r สต่อ e a with squid, with, sir, fry, with squid ต่อไปค่ะข้าวกะเพราปลาคะ่ะ มันคือ fry with stir fry h o l e with fish fry with stir fry h o l e with fish คราวนี้จะเป็นปลาประเภทไหนเราก็ว่ากันไปสมมติว่าเป็นข้าวกระเพราแซลมอนเราก็เป็น fry with stir fry h o l e with salmon with tuna ก็ว่ากันไปนะคะต่อไปนะคะเป็นข้าวกระเพราทะเลรวมค่ะอันนี้ครูก็ชอบมากค่ะมันคือ fry with stir fry h o l e with mixed seafood fry with stir fry h o l e with mixed ซีฟู้ดนะครับมิกซ์ต้องเติม E.D. เพราะซีฟู้ดเนี่ยอาหารทะเลเนี่ยมันถูกผสมด้วยตัวเองไม่ได้ถูกรวมไม่ได้เราเล่งเติม E.D. ค่ะต่อไปนะคะข้าวกระเพราหมูกรอบค่ะมันคือ r i c e w i t h s u r f r i e d อลล e เ a ิสุ with crispy p ork r i c e w i t h s u r f r i e d อลล e เ a ิสุ with crispy p ork Crispy p ork ก็คือหมูกรอบนะคะตรงตัวอะไรคะ่ะต่อไปเป็นข้าวกระเพราทูน,น่าค่ะ มันคือ r บ c a ์ right, w ิส s ซอร r ไฟฟ w i e t ต่อไปนะคะมันก็คือข้าวกะเพราไข่เยี่วมาค่ะ r บรซ์ว right, ิส s ซอร r ไฟฟ w ล s วสซี่วิธ์เซคไบว e e t ่คำว่า e n t u r y Egg ก็คือไข่เยี่มานะคะต่อไปเป็นข้าวกะเพราหมูยอค่ะ มันคือไบ right, with e จ right, with าจจำได้ใช่ไหมคะว่าเวียดจก็คือหมูยอค่ะต่อไปเป็นแบบของจีนนั่งค่ะข้าวกับ,กบเพรากุนเชียงค่ะมันคือ r บรท์วิสต์ with ไชนีสซอจ with ไชนีสซอจไชนีสจก็คือกุนเชียงนะคะต่อไปเป็น ไส้กรอบแบบไทยนะคะมันก็คือข้าวกระเพราแหนมค่ะ Rice with fried h o y b a b e l with Thai sausage Rice with fried h o y b a b e l with Thai sausage อย่าลืมนะคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นประตูสู่โลกกว้างแล้วก็เป็นบันไดสู่ความสำเร็จค่ะ Practice Practice and Practice ฝึกฝนฝึกฝนและฝึกฝนครูจะช่วยค่ะ